สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้วิชาประวัติศาสตร์ของคุณครูสุริยันเทพเฉลิมนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องวิธีการทางประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ วิธีการทางประวัติศาสตร์ วิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับ ก็คือขั้นตอนหรือวิธีที่เราใช้เพื่อศึกษาค้นคว้า และเรียบเรียงเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์จากหลักฐานต่างๆ วิธีการทางประวัติศาสตร์ช่วยทำให้เราได้ข้อมูลหรือเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ที่มีความถูกต้องเที่ยงตรง สมบูรณ์ และมีความน่าเชื่อถือ เราสามารถนำวิธีการทางประวัติศาสตร์มาใช้ศึกษาค้นคว้าความเป็นมาของชาติและท้องถิ่นได้ โดยมีวิธีการค้นคว้า 5 ขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นตอนที่ 1 การกำหนดหัวข้อที่สนใจ เป็นการกำหนดหัวข้อที่เราสนใจศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับความเป็นมาของชาติและท้องถิ่น โดยอาจตั้งคำถามกว้างๆ เช่น สถานที่ที่เราต้องการศึกษามีประวัติความเป็นมาอย่างไร ชื่อของสถานที่มีที่มาอย่างไร ท้องถิ่นของเรามีประวัติความเป็นมาอย่างไร ขั้นตอนที่ 2 การเก็บรวบรวมหลักฐาน เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่เราต้องการศึกษาค้นคว้า ซึ่งหลักฐานแบ่งเป็น 2 ชั้น ดังนี้ 1. หลักฐานชั้นต้น เป็นหลักฐานร่วมสมัยกับบุคคลหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต นั่นคือเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นในยุคสมัยนั้นๆจริงๆ เช่น กฎหมายพระราชพงศาวดาร บันทึกประจำวัน ภาพถ่าย แถบบันทึกภาพ แถบบันทึกเสียง หนังสือพิมพ์ เอกสารราชการ เป็นต้น อย่างเช่นเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณ รัชกาลที่ 9 สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 37 ซึ่งเป็นเรือลำแรกที่สร้างขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จัดเป็นหลักฐานชั้นต้น และเช่น อาคารชิโนโปรตุกีส จังหวัดภูเก็ต ส่วนใหญ่สร้างขึ้นในสมัยที่พญารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี เป็นสมุหเทศาภิบาลสำเร็จราชการมณฑลภูเก็ต สมัยรัชกาลที่ 5 เป็นหลักฐานชั้นต้น ดังนี้ครับ ต่อเลยนะครับ 2 หลักฐานชั้นรอง เป็นหลักฐานที่สร้างขึ้นมาภายหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยใช้ข้อมูลหลักฐานชั้นต้น เช่นหนังสือบทความ หรือบันทึกความทรงจำที่เขียนหลังจากเหตุการณ์สำคัญในประเทศไทย อนุสาวรีย์วีรชนชาวบ้านบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่สร้างขึ้นเพื่อระลึกนึกถึงเหตุการณ์ การเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบบประชาธิปไตยเป็นต้น อนุสาวรีย์วีรชนชาวบ้านบางระจันอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ สร้างขึ้นโดยกรมศิลปากรนะครับ จัดเป็นหลักฐานชั้นรอง อันนี้นักเรียนสามารถจะไปศึกษา ไปเที่ยวชมได้ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เป็น อนุสรณ์สถานวีรกรรมนะครับของชาวบ้านบางระจันแสดงถึงความกล้าหาญนะครับในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่จะปกป้องนะครับประเทศชาติไม่ให้ พม่าเข้ามาลุกรานนะครับ ทุกวันนี้ก็ยัง ปรากฏเห็นอยู่ชัดเจนที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เป็น อนุสาวรีย์วีรชนของชาวบ้านบางระจันนะครับ ที่มีความกล้าหาญ นะครับ ปกป้องไม่ให้อาริราชศัตรูนะครับ จากชาวพม่านะครับเข้ามาก้ำกายในกรุงศรีอยุธยานะครับ และอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอันนี้จะอยู่กลาง เมืองหลวงของประเทศไทยเรานะครับ ก็คืออยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ ขั้นที่ 3 การตรวจสอบหลักฐาน เป็นการตรวจสอบหลักฐานที่หามาได้ว่า มีความถูกต้องและน่าเชื่อถือเพียงใด เช่น ข้อมูลที่ได้จากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ ย่อมน่าเชื่อถือมากกว่าผู้ที่ได้รับการบอกเล่าต่อกันมาโดยไม่ได้เห็นด้วยตนเอง หลักฐานทางราชการย่อมน่าเชื่อถือมากกว่าบุคคลทั่วไป การตรวจสอบหลักฐานจะทำให้ผู้ใช้หลักฐานรู้ว่า หลักฐานใดมีความถูกต้องกว่า สมบูรณ์กว่า และน่าเชื่อถือมากกว่า ครับ ขั้นตอนที่ 4 การตีความหลักฐาน เป็นการนำข้อมูลจากหลักฐานที่ได้มาตรวจสอบความถูกต้องและความน่าเชื่อถือ แล้วนำมาจัดเป็นหมวดหมู่ และตีความว่าจะได้รับความรู้หรือเรื่องราวใดจากข้อมูลนั้นบ้าง โดยเรียงลำดับข้อมูลความสำคัญตามลำดับเวลาก่อน หลัง หรือเรียงตามหัวข้อเพื่อความสะดวกในการนำข้อมูลที่ได้จากหลักฐานมาใช้นะครับ ขั้นตอนที่ 5 การเรียบเรียงและนำเสนอข้อมูล เป็นการนำข้อมูลจากหลักฐานที่ได้มาเรียบเรียงให้เป็นเรื่องราว เพื่อตรวจสอบข้อสงสัยหรือประเด็นที่ตั้งไว้ โดยนำมาเรียบเรียงอย่างมีเหตุและผล ที่หลักฐานอ้างอิงสามารถเชื่อถือได้ไม่ลำเอียง จากนั้นนำเสนอความรู้ที่ค้นคว้ามาได้ ในรูปแบบต่างๆ เช่น นำมาเขียนเป็นเรียงความ เล่าให้ผู้อื่นฟัง จัดนิทรรศการเป็นต้น หรือจะจัดทำเป็นPowerPoint นะครับนำเสนอผลงาน หรือจะ จัดทำเป็นวิดีโอก็ได้นะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องวิธีการทางประวัติศาสตร์ไปแล้วนะครับ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะครับ ให้นักเรียนใช้กระดาษ A4 นะครับ ง่ายที่สุด นักเรียนก็เขียนโจทย์ก่อน แล้วก็เขียนคำตอบนะครับ ตามที่นักเรียนเข้าใจนะครับคำชี้แจงให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ลงในกระดาษ A4 นะครับ อันนี้จะเป็นแบบฝึกทักษะนะครับ เป็นแบบฝึกหัดนะครับ เป็นการบ้านให้นักเรียนทำนะครับ ในระหว่างปิดเรียนช่วงโควิดระลอกที่ 3 ครับ ข้อที่ 1 วิธีการทางประวัติศาสตร์คืออะไรนะครับ มีกี่ขั้นตอนอะไรบ้าง นักเรียนก็เขียนนะครับนะใช้ไม้บรรทัดทาบก็ใช้ดินสอขีดเป็นเส้นเป็นเส้น แล้วก็ใช้ปากกาเขียนนะครับนะเขียนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งครูนะครับ ข้อที่ 2 วิธีการทางประวัติศาสตร์มีกี่ขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ นักเรียนอาจจะไปศึกษาค้นคว้าใน YouTube นะหรือจะดูในคลิปวิดีโอที่ครูสอนเอาไว้นะครับ ดูกลับไปกลับมานักเรียนก็จะเข้าใจเองนะครับ ข้อที่ 3 การตรวจสอบหลักฐาน การตีความหลักฐานมีความสำคัญอย่างไรนะครับนะการตีความหลักฐานก็จะทำให้สามารถรู้ข้อเท็จจริงนะครับว่าพระราชพงศาวดารนะเป็นเรื่องราวที่บันทึกเกี่ยวกับพระเจ้าแผ่นดินอะไรอย่างนี้นะครับนะหรือจากคนบอกเล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีขั้นตอนมีวิธีการต่างๆนะครับนะหลักฐานชั้นต้นหลักฐานชั้นรองนะครับ ก็ให้นักเรียนตอบ นะครับ แล้วก็เขียนมาส่งคุณครูครับผม การบ้านของครูง่ายนิดเดียวเห็นไหมครับ ก็จะทำในลักษณะนี้นะครับคำชี้แจงให้นักเรียนตอบคำถามตอบนี้ลงในกระดาษ A4 ครับ นะอาจจะได้คนละ2บรรทัด หรือ3บรรทัด4บรรทัด5บรรทัดก็แล้วแต่ครับ เอาที่นักเรียนสบายใจนะครับ นะ ตอบได้มากได้น้อยไม่เป็นไรนะครับ ขอให้นักเรียน ตั้งใจทำนะครับนะศึกษาค้นคว้าวิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับ สำหรับ วิชาประวัติศาสตร์ ของวันนี้นะครับ3ข้อนะครับ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับนักเรียนก็ถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มของนักเรียนนะครับ ขอสวัสดีครับ